เริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะก็คือสิวรอยสิวนะคะทุกคนก็คือเพิ่งเก็บนะคะสำหรับเม็ดนี้นะคะแล้วก็มีรอยสิวประปรายตรงนี้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็คือสิวนะทุกคนสิวแมสนะคะนี่นะคะแล้วก็อันนี้ไม่รู้น้องนางมาจากไหนนะคะทุกคนก็คือขึ้นตรงคิ้วเลยนะคะตอนนี้ก็คือกำลังอักเสบและแดงๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาลองใช้ไอเทมใหม่ของศรีจันทร์กันนะคะ ที่เขาเพิ่งออกใหม่เลยนะทุกคน ก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst เจลครีมเป็นเจลครีมเนื้อสัมผัสบางเบาออกแบบมาเพื่อการบำรุงผสานพลังความชุ่มชื้นให้ผิวดูสุขภาพดีช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงผ่านการทดสอบการระคายเคืองกับกลุ่มผิวแพ้ง่ายแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง
ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเจลครีมล็อกผิวที่ให้ความชุ่มชื้นแบบจัดเต็มเลยนะ หรือเข้าใจง่ายๆก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นและยังช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูสุขภาพดี ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเนื้อของผลิตภัณฑ์เขากันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นมีลักษณะเป็นคล้ายๆเนื้อเจลนะคะ แต่ยังมีความหนืดอยู่นะคะ
แต่หนืดก็หนืดไม่มากนะทุกคนดูนะยังมีลักษณะของการไหลอยู่นะคะนี่นะคะ
ค่ะก็สำหรับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ จะขอเกลี่ยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือ
เป็นเนื้อเจลที่มีความใสนะคะแล้วก็ยังมีความหนืดอยู่นะคะมีความรู้สึกเย็นๆด้วยนะคะหลังจากที่ทาลงบนผิวนะคะ ตัวนี้นะคะบางเบาเกลี่ยง่ายด้วยนะ นี่นะทุกคน
ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน นะคะส่วนในเรื่องของการซึมนะคะ ตัวนี้จะยังซึมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะคะ ใครที่ไม่ชอบความเหนอะหนะอาจจะไม่ค่อยชอบเนื้อสัมผัสแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ทุกคน เพราะว่าตัวนี้จะมีความหนึบๆอยู่ที่ผิวอยู่นะ
เทียบกันนะคะสำหรับฝั่งที่ทานะคะกับฝั่งที่ไม่ทานะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าฝั่งที่ทานะคะจะมีความชุ่มชื้นนะคะ นี่นะคะ
ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะ ทางเรานะคะได้ทำการทดลองไว้เมื่อคืนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะขอเอาภาพของเมื่อคืนที่เราใช้นะคะ มาให้ดูกันนะคะว่าก่อนใช้เนี่ยสภาพผิวของเรามีปัญหายังไงบ้างนะคะ แล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
เริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะก็คือสิวรอยสิวนะคะทุกคนก็คือเพิ่งเก็บนะคะสำหรับเม็ดนี้นะคะแล้วก็มีรอยสิวประปรายตรงนี้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็คือสิวนะทุกคนสิวแมสนะคะนี่นะคะแล้วก็อันนี้ไม่รู้น้องนางมาจากไหนนะคะทุกคนก็คือขึ้นตรงคิ้วเลยนะคะตอนนี้ก็คือกำลังอักเสบและแดงๆเลยนะคะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสภาพผิวหน้าของเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปลองใช้กันเลยดีกว่านะคะ
ไม่รู้ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคนในเรื่องของรอยแดงรอยรอยแดงหรือการอักเสบของสิวของเราจะยุบลงหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะก็ไปใช้กันเลยดีกว่า ก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคนวิเราทาแล้วอะขอทาเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนี่ต้องดูคลิปของเราเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นสิวผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะทุกคนก็จะขอย้ำๆเน้นๆตรงที่เป็นสิวนิดนึงนะแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ
ทาไปแล้วรู้สึกเย็นๆนะคะ เย็นๆที่ผิวนะคะ เรื่องซึมไวหรือเปล่าก็คือมันยัง ไม่เร็วเท่าไหร่นะคะทุกคนสังเกตรอยสิวของเราดีๆนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะนี้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามผลกันนะคะว่าสภาพผิวของเราจะเป็นยังไงนะคะสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูสภาพผิวตอนตื่นนอนของเรากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือ สภาพผิวนะคะที่ใช้ศรีจันทร์ไปเมื่อคืนนะทุกคนก็คือ รอยแดง รอยแดงมันดู จางลงไหมอะทุกคนดูดิ นะคะนี่ แล้วว่ารอบเส้นรอบวงรอยแดงเนี่ยมันดูจางลงนะทุกคน นะคะ แต่ว่าความแดงมันดู drop ลงนิดนึงนะทุกคนเออ แล้วก็ผิว
จริงๆมันไม่ใช่ความมันนะทุกคนผิวของเรามันผิวตอนนี้คือไม่ได้ความมันนะมันจะมีความชุ่มชื้นนะคะทุกคนคืออยากจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะใช้แล้วจะดีมากนะคะเพราะว่าตัวนี้ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นคือดีมากๆนะคะแล้วก็ ใครที่เป็นสิวอยู่นะคะก็สามารถใช้ได้นะทุกคนตัวนี้เป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้นะคะตัวนี้ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ปราศจากสารอันตรายห้าอย่างด้วยกันนะอ๋อแล้วก็ผิวมันดูสุขภาพดีขึ้นนะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพจากเมื่อคืนให้ดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องสิวแต่อย่างใดนะคือมันจะช่วยแค่เฉพาะผิวนะคะคือผิวจะดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะก็สำหรับความรู้สึกหลังใช้เจ้าตัวนี้ไปหนึ่งคืนนะทุกคนที่สัมผัสได้สิ่งแรกเลยนะคะก็คือเวลาทาลงบนผิวนะคะตัวนี้นะคะจะให้ความชุ่มชื้นนะคะจะให้ความที่รู้สึกว่าเย็นๆที่ผิวนะทุกคนเหมือนเป็นการปลอบประโลมผิวอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ไม่มีสีด้วยนะและที่สำคัญนะคะตัวนี้ก็คือเนื้อบางเบามากนะคะทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะแต่ว่ามีข้อเสียติดอยู่นิดเดียวนะคะก็คือมันจะมีความเหนอะหนะที่ผิวนะคะซึ่งเราเป็นคนผิวมันนะคะก็จะไม่ค่อยชอบความรู้สึกที่มันจะมีอะไรที่มีแบบหนึบๆมาติดที่ผิวหน้าของเรานะคะไม่ค่อยชอบความรู้สึกนี้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วมันซึมเร็วอะไรเงี้ยคือจะดีมากๆนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับหลังหลังใช้นะคะแล้วผิวเป็นยังไงบ้างนะคะบอกได้เลยนะคะว่าผิวมีความชุ่มชื้นจนถึงเช้าเลยนะทุกคนตื่นมาจะยังเห็นได้เลยนะคะว่าผิวของเรายังมีความชุ่มชื้นติดอยู่นะคะ
แล้วก็พวกรอยแดงนะคะตัวนี้เขาช่วยด้วยนะคะในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวนะคะสิวอักเสบที่เราเป็นอยู่นะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่ารอยแดงรอบๆสิวที่เราอักเสบเนี่ยมันจะดูเล็กลงนะคะแล้วก็เรามีการแกะสิวไปด้วยนะทุกคนคือมันจะทิ้งความแดงไว้ที่ผิวด้วยนะแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปก็จะเห็นในเรื่องของวงของรอบวงของรอยแดงนะคะมันจะดูเล็กลงนั่นเองนะทุกคนตัวนี้คือ จริงๆเขาไม่ได้ช่วยเรื่องสิวนะแต่ว่าเหมือนเหมือนเป็นการปลอบประโลมผิวนั่นเองนะทุกคนก็คือชอบในจุดนี้มากๆนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย